อ่าครับ ปล่อยมาแล้วครับ เดี๋ยว ให้รถไถปรับทางเอาเละๆออกแล้วก็ เดี๋ยวเอารถเข้าไปเอาดินเข้ามาทำเอาดินเข้ามาถมตรงที่มันเละๆครับ รถไถดันเลนออกกันครับ แล้วค่อยเอาดินมากบมันไล่น้ำออก โอ้ เละลงไปลึกอยู่นั้นน่ะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอดินมา ไปเอาดินออกมาแล้วครับ แต่แมคโครยังไม่ถึงที่ขุดเลยครับเนี่ย มองอยู่ไกลๆโน่นน่ะ มาลูกพี่ตุ้ย ถอยถอย โอ้ถอยไปถอย โอ้ลงไหม อ่า ไป
ต่อไปก็ตาเรา
เดี๋ยวตาเราเข้าไปละ เนี่ย เนี่ยเราเอาดินมากบ อาจจะสัก กบมานู่น สาม สี่สามสี่เที่ยวก็ได้แล้ววิ่งอะไรเนี่ยสบายแล้วนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ข้างในกันครับ นะครับออดินมาแล้วสามเที่ยวได้แค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งครับน่าจะอีกสัก สามสี่เที่ยวครับเต็ม เราก็จะ ยำยำยำไปเดี๋ยวก็แน่นครับปรับไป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  เสริมไปเดี๋ยวก็แน่นครับ ครับมาอีกคันหนึ่งละเดี๋ยวก็เทใส่เลยครับเนี่ย เดี๋ยวคงต้องไฟสักหน่อยครับเราเอามาคันหนึ่งครับ โอ้ยำมาอย่างนี้ก็อีก หลายรถอยู่ อ่าไหลมา เออ หนึ่งสองสาม สามรถ แล้วก็ลึกอยู่นะครับน่าจะเอาสักสี่ได้แถม เดี๋ยวเราไปสักเที่ยวหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ยมาดูคูโบต้าครับ คูโบต้าสี่สิบ ครับ ก็ได้อยู่นะครับ ค่อยๆดัน โอ้ แรงดีอยู่ครับ สบายๆเลยครับ เดี๋ยวเสร็จนี่เดี๋ยวเข้าเราเข้าไปเอาอีกเที่ยวหนึ่ง สอง ผมว่าอีกสักสี่เที่ยว วิ่งไปแล้วก็ให้รถไถปรับไป แล้วก็แน่นครับเดี๋ยวก็แน่น ห่วงแต่ฝนแล้วห่วงจะฝนจะลงมาอีกไหมนี่ สภาพอากาศนี่ไม่น่าไว้วางใจครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับ มาอีกคันหนึ่งละ ยังไม่ได้เข้าไปเลย ไหนสักสองคันนะครับ สองคันน่าจะพอดี อ๋อเออ ว่าตรงนั้นมัน ลึกกว่าเพื่อนนะครับน้ำมันแช่ แอกแอก ยังมาอีกสองสิบรถก็เต็มแล้วนะ คนขับรถไถก็เพื่อนผมเองครับ เล่นรถไถมานานครับไอ้นี่ ตอนแรกว่าจะเอาสิบล้อเหมือนกันนี่นะครับ ไอ้นี่ว่า ทางผู้ใหญ่ไม่ค่อย เห็นด้วยไม่อนุมัติ มันก็เลย ไปเอารถไถมาเหมือนเดิม <laughs> เอาครับเอาที่ชอบครับ แต่ว่าแต่ก่อนมันก็วิ่งรถไถอะครับ อนาคตไม่แน่ครับมันอาจจะลอยๆไปเอามาอีกก็ได้ <laughs> อืม ใจมันรักครับใจมันรัก เอ๊ะมันดันกองนี้ลงอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเอาดินครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเอาดินกันครับ ให้มันออกมาก่อน มาเลยเดินมาเลยพี่ เอายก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  ยกก่อนยกก่อน นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย โอ้ลูกหลังสวยครับ ไอตอนนั้นโอ้ยอยากได้ลูกหลังไม่มี ผมต้องไปซื้อ ซื้อหินคุกมานั่นนะครับซื้อหินคุกมาใส่ตรง ที่จอดรถผมเละหมดเลย บ่พอดอกกันนั่นเอาไม้รถ ว่าจะไปใส่ข้างหน้านู้นครับมันเป็นหลุม โคลนอยู่ เอาไม้รถใส่ข้างหน้าพุ่น โอ้ลูกหลังงามเลยว่ะ ลูกหลังงามอยู่บ่เนี่ย โอ้จะบ่ซื้อติ อยากได้ไปใส่บอกจอดรถอยู่ แต่ว่าไปซื้อหินคุกมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเลย แต่บ่แล้วเดี๋ยวจะไปเอามาอีกอยู่ มันเละหมด เหยียบเปดออกเปดออกโอ้ยบ่ไหวแล้ว ดินผมไม่แล้วมันบ่แน่นเนาะจังซี่แล้วรถเนี่ย
โอ้ยเอาเลยอยากเอามาเดี๋ยวนึง แอนบ่พ่อ จังหวะตัวนี้ไม่พอน้ำเลย
นั่นคือตัวมันการแม่นะ
ก็มีเพียงกันอยู่เยอะ
โอ้ย
บอกให้รถเที่ยวเที่ยวทางที่
อยู่แล้วบัดนี้ถนนหมองนี่ อยู่แล้ว หลังว่าปูอยู่แล้วครับตรงนี้ไม่ต้อง เอาให้เอาทีเดียวไม่ต้องซ่อมอีก โอ้เห็นแดดแล้ว
อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกอยู่แล้ว เรียกที่ห้องไปเด้อ
เออ
ไม่ให้นั่น
แม่นชุดไปค่าเนี่ยกับแป้งไปครับแม่แล้วก็เป็นทางออกเลย
เออ เออ
พอดีมันก็ว่าขอดิหรือได้ขอทางมาดิ ก็ขอทางแต่ผมเลาะเปลี่ยนเข้าบ้านนี่แม่น ตัวเขียนว่ามีเขียนไปค่านี้
หาสามมือ
ยังเนาะ
แม่เรา ไม่ไหว แม่ เบิดไปกินให้ต้อง
อยู่ละ
น้ำแช่มาแล้วนี่
ไป
ใช่
เป็นทางผมบ้านทุกคน หาคนที่รถเหรอ
โอ้ยหน่อยเลยเฮ็ดเที่ยวกัน แล้วแล้วเฮ็ดแลนอยู่นี่เฮ็ดเที่ยวหลายคนเลย
ใช่คนไทย
ปูนเหมือนเขา
โอ้ใช่เนาะ
อืม
บอกว่า พวกยางเดียว
ผมว่าลูกพี่เขาหาเรื่องแล้ว หาเรื่อง แล้วคนแอบผู้ใดผู้
<laughs>
กลับมาหาเรื่อง
เด้นั่งอยู่นี่
เออ แล้ว
ล่นอ่าน วิ่งเลย
โอ้สวยบัดนี้ สวยแล้วสวยแล้ว
ไปทาใช้ดินไปไหนกัน
ไปโอเค ครับ เรียบร้อยวิ่งได้เอาไปเข้าดิน เข้าดินวิ่งหน้างานเลยครับ